สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพามารีวิว ตั้งค่าการใช้งานของตัว เครื่องเช็คแอมป์นะครับหรือเครื่องเช็คกระแสชาร์จนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยี่ห้อของ Aixun นะครับ มาดูพอร์ตทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีพอร์ตสำหรับ Type C นะครับสำหรับ ตั้งการตั้งค่า ของตัวเครื่องฟังก์ชันของตัวเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้นะครับถ้าเราจะใช้งานนะครับเราต้อง ใช้ แหล่งจ่ายที่เป็นภายนอกนะครับก็คือ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับซึ่งเราจะต้องหาอะแดปเตอร์ภายนอก เพิ่มเข้ามานะครับก็คือการซื้อเพิ่ม นะครับจะไม่มีแถมมาในกล่องนะครับ เผื่อใครได้ไป ซื้อไปยังไงนะครับก็ ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับตัวหนึ่งก็ประมาณ ออยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับประมาณสามร้อย สามร้อยบาทนะครับจะต้องเป็น ดี ซี นะครับอะแดปเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับจะเป็นแบบ สามแอมป์นะครับใช้ได้ตั้งแต่สามแอมป์ขึ้นไปนะครับสามแอมป์ห้าแอมป์หกแอมป์หรือสิบแอมป์ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะหาได้ นะครับก็แล้วแต่ราคาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับ ปรับแรงดันได้นะครับปรับแรงดันได้ เผื่อเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ ทีนี้แนะนำนิดนึงนะครับเวลาเราซื้ออะแดปเตอร์พวกนี้มานะครับมันจะมีแจ็ค นะครับแจ็คที่เป็น ขั้วเสียบลงไปนะครับเป็นแจ็คตัวผู้นะครับ ขนาด ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า ทับ สองจุดห้า นะครับ ถ้าดูตามสเปคในคู่มือนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็น ห้าจุดห้า เอ่อ ขนาดแจ็คนะครับขนาดหัวแจ็ค ห้าจุดห้า คูณ สองจุดห้า นะครับประมาณนี้ นะครับถ้าจะเป็นถ้า มันจะมีสองตัวนะครับที่เป็น ห้าจุดห้า แล้วก็ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะใช้ไม่ได้อ่ะตัวนี้มีจะมีพอร์ตทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนะครับสี่ช่องนะครับ ดั้งเดิมนะครับดั้งเดิมเวลาเรา test ประจุนะครับของแบตเตอรี่นะครับหรือ test การชาร์จของแบตเตอรี่ นะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเราสามารถ ใช้เครื่อง test อย่างนี้นะครับเช็คได้นะครับว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่เนี่ยประจุ ตรงไหมนะครับ ดั้งเดิมนะครับเราจะเป็น ประมาณสัก รุ่นเก่าๆที่เราใช้อยู่นะครับก็จะเป็นลักษณะการ แบบนี้นะครับแบบนี้หกพอร์ตแบบนี้รุ่นเก่าๆอันนี้สามารถเช็ค ได้อย่างเดียวนะครับเช็คได้อย่างเดียวว่าชาร์จเข้ากี่แอมป์กี่แอมป์นะครับแต่ไม่สามารถ เช็คค่าประจุนะครับของแบตเตอรี่ได้นะครับว่าค่าประจุแบตที่แท้จริง เหลือเท่าไหร่นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ ของเดิมนะครับอของเดิมอันนี้จะเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนผมก็จะใช้แบบนี้นะครับแต่ เราสามารถเช็คได้นะครับกระแสชาร์จเข้ากี่แอมป์นะครับแล้วก็ test ประจุแบตได้เข้าไปกี่แอมป์ นะครับแต่ว่ามันจะได้แค่พอร์ตเดียวนะครับ นี่ เริ่มต้นการใช้งานนะครับ ถ้าไม่เสียบ Type C นะครับ Type C การตั้งค่านะครับภายในตัวเครื่องแต่จะไม่มีการจ่ายไฟมาที่ พอร์ตหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่ถ้าเราจะเอาใช้พอร์ตหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพื่อเอาไปเช็คชาร์จนะครับ เราต้องใช้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ พอเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับอะแดปเตอร์ยี่สิบสี่โวลต์เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ยี่สิบสี่โวลต์ห้าแอมป์นะครับ อ่าก็จะมี ช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเรียงตามไปนะครับค่าแรกนะครับ ค่าแรกก็คือเราดูนะครับว่าการชาร์จเข้าไปเนี่ยกี่วัตต์นะครับแล้วก็แรงดันนะครับแล้วก็กระแสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราได้มาครั้งแรกนะครับ มันจะมีปุ่มด้านข้างทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับ ปุ่มย้อนกลับปุ่มเซต ปุ่ม บวกนะครับแล้วก็ปุ่มลบ นะครับทางฝั่งนี้นะครับ เริ่มแรก เราได้มามันมันจะเป็นภาษาจีนนะครับให้เราเลือก นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ English นะครับเสร็จแล้วพอเราได้แล้วก็กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ หรือกด Enter อ่าอันนี้ อันนี้เป็นภาษา จีนนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับบรรทัดที่สองนะครับคำว่า sound นะครับคำว่า sound ก็ เราสามารถ เลือกได้นะครับว่าต้องการปิดเปิดเสียงปี๊บปี๊บที่เรากดหรือเปล่า นะครับถ้าเราต้องการไม่ต้องการให้มันมีเสียงก็กดคำว่า off ต่อไปนะครับ backlight backlight หรือแสงสว่างหน้าของหน้าจอนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้มันมืดหรือสว่าง นะครับตามนี้เลย ต่อไปนะครับ wake up นะครับถ้าไม่มีการใช้งานนะครับตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการปิดนะครับปิด ปิดก็คือไม่มีการใช้กระแสนะครับหรือ เราชาร์จไปสักพักหนึ่งนะครับกระแสมันต่ำ นะครับ มันต่ำกว่า ศูนย์จุด หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ มิลลิแอมอย่างนี้นะครับเครื่องมันจะตัดการทำงานไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้ ระบบการชาร์จนั้นผิดพลาด นะครับหรือ ถ้ากระแส drop ลงเรื่อยๆนะครับคือแบตใกล้จะเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะ ปิดการทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ Standby นะครับ Standby หมายความว่าถ้าเราไม่มีการใช้งานเครื่องเป็นระยะเวลา นะครับตามที่เรากำหนดนี้นะครับห้านาที นะครับหรือ กด Enter ก่อนนะครับ ห้านาที สี่นาทีหรือตามที่เราตั้งนะครับ เครื่องจะทำการชัตดาวน์ตัวเองหรือปิดตัวเครื่อง นะครับตัวมันเอง ผมเลือกที่ห้านาทีนะครับ ต่อไปนะครับ กด back กลับก่อนนะครับทางปุ่มนี้ ให้เมนูแถบสีฟ้ามาอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับเมนูหลัก ทีมนะครับทีมก็คือลักษณะการ แสดงผลนะครับว่าเราต้องการให้แสดงเป็นแบบไหน แบบสว่างนะครับ แล้วหรือว่าแบบมืด นะครับผมเลือกเป็นแบบโทนสีขาวๆนะครับสว่าง ต่อไปนะครับ Font Color นะครับเราสามารถเลือก ได้ว่า Voltage เราจะให้เป็นสีอะไร นะครับ Current หรือกระแสจะให้เป็นสีอะไรแล้วก็ Power นะครับแล้วก็ Curve นะครับจะให้เป็นสีอะไร นะครับต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะครับ About นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องตัวนี้นะครับว่าใช้เวอร์ชันอะไรอยู่ นะครับโอเคมีแค่นี้นะครับ หลักๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test การทำงานของตัวเครื่องนะครับ เราเลือกช่อง Type เราจะเสียบเป็น Type A นะครับเป็น Type A ถ้าใครมี Type C ก็ตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค เมื่อผมเสียบชาร์จเข้าไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้ชาร์จอยู่ ก็จะมีค่าแสดงผลที่เกี่ยวกับ พลังงานนะครับ หรือกำลังวัตต์ที่กำลังชาร์จเข้าไปนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามเก้า วัตต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ เก้า โวลต์ นะครับ แรงดันอยู่ที่ เก้า โวลต์นะครับ ตัวสีแดงแดง นะครับ แล้วก็กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุด สองห้า แอมป์นะครับ โดยประมาณนี้ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ยังไม่มีการเสียบพอร์ตเข้ามานะครับ ก็จะเป็น โทนสี สีเทาๆนะครับ ก็ยังไม่มียังไม่มีเข้ามา นี้ ถ้าเรากด เซตหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาเข้ามาหน้าหลักหน้าเดียวนะครับ ก็คือช่องพอร์ตที่หนึ่ง นะครับ ก็จะมีเราจะเห็นค่าที่ แสดง กำลังวัตต์นะครับ ตัวสีเหลืองนะครับ แล้วก็โวลต์ แล้วก็กระแสนะครับ ส่วนลักษณะตรงนี้นะครับ จะบอกลักษณะของพอร์ตนะครับ ดี พี ดี เอ็ม นะครับ หรือ ยู เอส บี นะครับ ว่ามีแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ถ้า เครื่องของเราชาร์จ ไม่เข้านะครับ ก็ให้เช็ค พอร์ตหรือแรงดันพวกนี้ดูว่ามันค่ามัน ใกล้เคียงกันไหมนะครับ หรือค่าที่ว่ามัน มันไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอาจจะชาร์จไม่เข้านะครับ อ่ะมาดูบรรทัดสุดท้ายนะครับ ตัวเลขสุดท้ายก็คือจะโชว์แสดงสถานะ ว่า ในขณะนี้เราชาร์จแบตไปได้ กี่แอมป์ นะครับ มันก็จะเก็บสถิติตรงนี้ไว้ให้นะครับว่าชาร์จไปกี่แอมป์ กดเซตอีกหนึ่งครั้ง อ่ากดเซตอีกหนึ่งครั้งก็จะมาหน้าของ curve นะครับ หน้า curve นะครับหน้าหน้าของกราฟนะครับว่า ณช่วงเวลาเนี้ย กระแส แรงดันนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นตามตามสีนะครับ ตามสีว่าตอนนี้ชาร์จกระแสขึ้นเท่าไหร่โวลต์เท่าไหร่ นะก็จะบอกลักษณะอย่างนี้ก็จะมีแบ่งเลยนะครับว่า สีแดงคือ voltage นะครับ สีน้ำเงินคือกระแส สีเหลืองนะครับก็คือ P หรือว่ากำลังวัตต์นะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ให้เราเห็น นะครับ แล้วก็จะมี สถิตินะครับ การเก็บ ค่าพลังงานหรือเก็บค่ากระแสเนี่ยว่า ประจุไปทั้งหมดกี่แอมป์ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระยะเวลา นะครับ ระยะเวลา หรือจะว่าเราจะมาหน้าหลักเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีเวลาจับไว้ให้อยู่นะครับ สมมุติว่าเราเช็คแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ แบตเตอรี่เครื่องมาเนี่ย ประจุ เปอร์เซ็นต์แบตเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เราก็มา test สมมุติว่าแบตเตอรี่ประจุไว้ ระบุไว้อยู่ที่ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับ เราก็สามารถเช็คเอาตัวเครื่องตัวนี้เช็คได้คร่าวๆว่า ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ ที่ลูกค้าใช้อยู่เนี่ยประจุแบตเตอรี่มันยังเหลืออีกเท่าไหร่ นะครับง่ายๆเช็คประจุนะครับ แล้วก็กระแส ส่วนช่องอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับมันสามารถแยกอิสระได้เลยนะครับว่า เราจะเช็ค พอร์ตพอร์ตไหน นะครับพอร์ตฝั่งหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่เรา นะครับ ก็รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ภายนอกก็ค่อนข้างจะ โอเคเลยนะครับสวยงาม นะฮะ ก็ถ้าใครเอาไปใช้งานเกี่ยวกับระบบเช็ค ต้องการความละเอียดนะครับในการเช็คประจุของแบตเตอรี่ นะครับหรือเช็คการชาร์จของแบตเตอรี่อะไรต่างๆ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับราคาอยู่ประมาณอยู่ที่ พันกลางๆนะครับพันกลางๆก็ ถ้าใครต้องการนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าเช็คต้องการชาร์จเพียงอย่างเดียวนะครับชาร์จเช็คชาร์จ อย่างเดียวก็ตัวนี้ก็พอนะครับห้าหกร้อย นะครับแต่ถ้าต้องการความละเอียดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ